helicopter รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาและออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความเร็ว ความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เหนือกว่ารุ่นก่อนๆทั้งหมดเครื่องบิน helicopter รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมแห่งอนาคตที่ผสมผสานความสามารถทางวิศวกรรมและดีไซน์เข้าด้วยกันอย่างลงตัว ตัวถังและโครงสร้างหลักของ helicopter ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนและแรงกระแทกได้ดีทำให้สามารถบินได้อย่างมั่นคงแม้ในสภาพอากาศที่มีลมแรงหรือฝนตกหนัก เครื่องยนต์ของ helicopter สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบเทอร์โบไฮบริดที่ผสานระหว่างพลังงานเชื้อเพลิงและพลังงานไฟฟ้า เพื่อช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และเพิ่มประสิทธิภาพในการบินสูงสุด ความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับ helicopter ระดับเดียวกัน อีกทั้งยังมีระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้นแม้ในสภาวะที่มีแรงลมปะทะรุนแรง ห้องนักบินของรุ่นนี้ได้รับการออกแบบอย่างหรูหราและมีเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ แผงควบคุมทั้งหมดเป็นจอทัชสกรีนแบบ โอ แอล อี ดี ที่ตอบสนองได้รวดเร็วและสามารถแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ทั้งเรื่องระดับเชื้อเพลิงสภาพอากาศความเร็วลมและเส้นทางการบินระบบนำทาง จี พี เอส สี่ มิติช่วยให้นักบินสามารถกำหนดเส้นทางที่มีความแม่นยำสูงสุดและคำนวณเวลาเดินทางได้อย่างละเอียด ภายในห้องโดยสารของรุ่นนี้สามารถรองรับผู้โดยสารได้ตั้งแต่ หกถึงสิบ คนขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกใช้เบาะนั่งผลิตจากวัสดุหนังแท้คุณภาพสูง ปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการและมีระบบกันสะเทือนแบบใหม่ที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะบินให้รู้สึกนุ่มนวลเหมือนนั่งอยู่ในรถยนต์ระดับพรีเมียม ระบบเสียงภายในห้องโดยสารเป็นแบบรอบทิศทางจากแบรนด์ระดับโลก พร้อมระบบตัดเสียงรบกวนที่ทำให้การสื่อสารระหว่างผู้โดยสารและนักบินชัดเจนตลอดเวลา ระบบความปลอดภัยของ helicopter สองพันยี่สิบห้า ก็ถูกพัฒนาให้ทันสมัยที่สุดมีระบบตรวจจับวัตถุและสิ่งกีดขวางรอบตัวด้วยเซ็นเซอร์เรดาร์ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกล้องอินฟราเรดที่ช่วยให้มองเห็นในเวลากลางคืนได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการชนแบบอัตโนมัติที่สามารถหยุดหรือเบี่ยงเส้นทางการบินได้ทันทีเมื่อพบสิ่งกีดขวาง ระบบลงจอดอัตโนมัติช่วยให้นักบินสามารถจอดได้แม่นยำในพื้นที่จำกัดแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ด้านเทคโนโลยีการสื่อสารรุ่นนี้มาพร้อมระบบเชื่อมต่อดาวเทียมความเร็วสูงที่สามารถส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ทั่วโลก รองรับการติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่าย ห้าจี และมีระบบควบคุมระยะไกลที่อนุญาตให้สามารถบินอัตโนมัติได้ในบางสถานการณ์โดยไม่ต้องมีนักบินประจำเครื่อง เทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์เส้นทางสภาพอากาศและพลังงานเพื่อปรับรูปแบบการบินให้ประหยัดและมีประสิทธิภาพมากที่สุด ดีไซน์ภายนอกของ helicopter รุ่นนี้โดดเด่นด้วยเส้นสายที่ลู่ลมและมีความสปอร์ตคล้ายกับเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็ก ใบพัดถูกออกแบบใหม่ให้มีเสียงเงียบลงกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองหรือพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น ระบบไฟส่องสว่างเป็นแบบเลดทั้งหมดพร้อมฟังก์ชันปรับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพแสงภายนอก ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพแวดล้อมการบิน สำหรับด้านการบำรุงรักษา helicopter รุ่น สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบวิเคราะห์อัจฉริยะที่สามารถตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์และชิ้นส่วนต่างๆได้ด้วยตัวเองผ่านระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติ ซึ่งจะแจ้งเตือนให้เจ้าของเครื่องทราบทันทีหากพบความผิดปกติ ช่วยลดโอกาสการเสียหายของเครื่องยนต์และประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงระยะยาว สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการออกแบบให้สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสำหรับธุรกิจการแพทย์การท่องเที่ยวหรือหน่วยกู้ภัยทุกแบบสามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมและฟังก์ชันพิเศษได้ตามจุดประสงค์ เช่นติดตั้งถังดับเพลิงระบบสื่อสารภาคพื้นดินกล้องถ่ายภาพความละเอียดสูงหรือแม้แต่ระบบขนส่งพัสดุแบบอัตโนมัติ ราคาของ helicopter รุ่นนี้แตกต่างกันไปตามอุปกรณ์และฟังก์ชันที่เลือก โดยเริ่มต้นตั้งแต่ระดับกลางจนถึงระดับไฮเอนด์ที่ใช้ในงานราชการหรือเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ ถึงแม้ราคาจะสูงแต่ความคุ้มค่าในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ในด้านสิ่งแวดล้อม helicopter ปี สองพันยี่สิบห้า ยังผ่านมาตรฐานสากลด้านการปล่อยควันและเสียงรบกวน โดยใช้ระบบควบคุมมลพิษรุ่นใหม่ที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของวงการอากาศยานที่หันมาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น สรุปแล้ว helicopter สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการปฏิวัติเทคโนโลยีการบินอีกครั้งหนึ่ง ทั้งในด้านความเร็วความปลอดภัยความเงียบและการเชื่อมต่อที่ล้ำสมัยไม่ว่าจะใช้สำหรับภารกิจทางธุรกิจ การเดินทางส่วนตัวหรือการกู้ภัย helicopter รุ่นนี้สามารถตอบสนองได้ครบทุกมิติ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีและต้องการประสบการณ์การบินที่เหนือระดับ helicopter รุ่นนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Garage เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์มอเตอร์ไซค์และ helicopter รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมครับ